สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานปปท.ภายใต้การอำนวยการของนายภูมิวิสารเกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการปปท.สำนักงานปปช.ภายใต้การอำนวยการของนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ร่วมกันจับกุมตัวนายประชุมอายุ 58 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งที่โรงพยาบาลในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนว่าครอบครัวของผู้เสียหายได้งานโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลตลาดน้อยจำนวน 18 โครงการ โดยวิธีเจาะจงและโครงการอื่นๆ เป็นวงเงินประมาณ 5,400,000 บาท โดยนายกเทศมนตรีตำบลตลาดน้อยได้เรียกเงิน 12% ของมูลค่างาน คิดเป็นเงินที่จะต้องจ่ายให้กับนายกเทศมนตรีเป็นเงินประมาณ 700,000 บาท ต่อมาเมื่อโครงการแรกแล้วเสร็จนายกเทศบาลได้เรียกผู้เสียหายไปพบให้จ่ายเงินก่อน 150,000 บาท และภายหลังดำเนินโครงการเสร็จและตรวจรับงานแล้ว แต่นายกเทศมนตรีไม่ยอมเซ็นเช็คให้ และให้นำเงินส่วนที่เหลือไปจ่ายให้ครบก่อน จึงจะได้เช็คมาขึ้นเงิน และมีการเรียกเงินเพิ่มอีก 200,000 บาท ผู้เสียหายจึงได้เข้าแจ้งความ และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติหมายจับต่อศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่งจนศาลอนุมัติหมายจับและติดตามจับกุมตัว ส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการปปป.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เมื่อวันที่ 23 มกราคม กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จับกุมตัวนางสาววัชรีอายุ 57 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ภายหลังจากเมื่อเดือนธันวาคมปี 2565 ผู้เสียหายได้รับโทรศัพท์จากคนร้าย ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สายการบินไลออนแอร์ แจ้งว่าผู้เสียหายเป็นผู้โชคดีได้รับตั๋วเครื่องบินฟรี และมีอาหารฟรีหนึ่งมื้อ โดยสามารถโหลดเก็บคูปองไว้ในแอปพลิเคชัน จึงทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อกดลิงก์ตามที่คนร้ายส่งมา และเมื่อกรอกข้อมูลต่างๆครบปรากฏว่าเงินในบัญชีได้ถูกโอนออกไปเป็นเงิน 95,051 บาท โดยจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นบุคคลเฝ้าระวังในเว็บไซต์ Blacklist Seller และยังมีความเชื่อมโยงกับการกระทำผิดลักษณะดังกล่าวในระบบรับแจ้งความออนไลน์อีก 10 คดี ทำให้มีความเสียหายเพิ่มเติมอีก 1,256,527 บาท รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด 2,161,578 บาท จึงรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับและรวบตัวเอาไว้ได้ในที่สุด โดยจากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพอ้างว่าเมื่อเดือนธันวาคมได้มีเพื่อนใน Facebook จ้างให้เปิดบัญชีธนาคารโดยแจ้งว่าจะเอาบัญชีไปใช้ภายในบ่อนคาสิโนและให้เปิดเพียง 3 เดือนให้ปิดบัญชีหรืออายัดภายหลังและได้ค่าจ้างมา 1,000 บาทจากนั้นก็ไม่ทราบเลยว่าบัญชีของตนได้ถูกนำไปใช้หลอกลวงบุคคลอื่นตำรวจชุดจับกุมจึงควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายและจะเร่งขยายผลจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไป เจ้าหน้าที่กรมธุรกิจพลังงานเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในเจ้าหน้าที่ช่างตวงวัดนครสวรรค์ได้ร่วมกันลงพื้นที่ทำการสุ่มตรวจสอบตู้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและปริมาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงของสถานีบริการน้ำมันเพื่อตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันว่ามีความคลาดเคลื่อนปฏิบัติถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ภายหลังจากเกิดกรณีการจ่ายน้ำมันให้ประชาชนไม่เต็มลิตรของสถานีบริการน้ำมันที่จังหวัดสระบุรีเมื่อเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งนายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงทุกแห่งทั่วประเทศ โดยกรมธุรกิจพลังงานเน้นการตรวจสอบว่ามีการแก้ไขดัดแปลงตู้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจากที่ได้รับอนุญาตหรือไม่ และกรมการค้าภายในตรวจสอบปริมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงถูกต้องเต็มลิตรหรือไม่ โดยกรมธุรกิจพลังงานได้ประสานกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศและสำนักงานช่างตวงวัดกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกันดำเนินการตรวจสอบกว่า 100 แห่งภายในวันที่ 31 มกราคมซึ่งจะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 7 ปีและปรับไม่เกิน 280,000 บาท ด้านของนายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่าจังหวัดนครสวรรค์จะทำการสุ่มตรวจสถานีบริการน้ำมันประมาณ 20 สถานีซึ่งได้ตรวจไปแล้ว 5 แห่งโดยทั้งหมดพบว่ามีทั้งตู้จ่ายและปริมาตรน้ำมันเป็นไปตามมาตรฐานกำหนดและจะมีการออกตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ของรัฐบาลนะครับและจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ทีมจังหวัดนครสวรรค์นะครับประกอบไปด้วยท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ แล้วก็ทาง ช่างตวงวัดนะครับแล้วก็ทางพลังงานจังหวัดนะครับและทีมงานนะครับก็ได้มาสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เรามาดำเนินการอยู่2ส่วนนะครับเรามาตรวจมาตรวัดปริมาณน้ำมันนะครับคือต้องเต็มลิตรนะครับด้วยวิธีการตรวจสอบของช่างตวงวัดนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาตรวจสอบเรื่องของการดัดแปลงตู้จ่ายนะครับว่ามีการดัดแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ วันนี้เราลงอยู่5สถานีบริการน้ำมันนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับก็สร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนในการใช้บริการได้ครับ
สนับสนุนโดยท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ขอเชิญร่วมบุญสร้างรูปเหมือนบูรพาอาจารย์ขนาดเท่าองค์จริง 13 องค์ พระวอ พระยาพิชัยดาบหัก และปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์ ถวายแด่พระอาจารย์เชาชวนปัญโย ประดิษฐานณวัดป่าใหม่ค่ายเสนา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณธวัชชัย หมายเลขโทรศัพท์ 0961949299 ที่แปลงใหญ่ข้าวบ้านสะเดาซ้ายหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในกิจกรรมงานรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร พร้อมทั้งกิจกรรมถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร พื้นที่นำร่องกลุ่มใหม่ และกิจกรรมเสริมงานรณรงค์ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา โดยมีนายสมควรชัยมหาเกษตรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยข้าราชการและเกษตรกรเข้าร่วมงาน ภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร ปี 2567 โดยกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร และกิจกรรมเสริมงานรณรงค์ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตร ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร ตลอดจนการส่งเสริมการจัดพื้นที่และเศษวัสดุทางการเกษตร โดยใช้เทคโนโลยีในหลากหลายมิติ เช่น การไถกลบตอซัง การอัดก้อนฟางข้าว การปรับปรุงบำรุงดิน การทำปุ๋ยหมัก ซึ่งด้านของนายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่าในการจัดงานกิจกรรมในวันนี้ นอกจากจะสร้างความตระหนักรู้ และการนำเทคโนโลยีมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอาหารสัตว์ ทำปุ๋ย พร้อมทั้งประโยชน์การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา และทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้คำแนะนำให้ความรู้แก่เกษตรกรให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
นะครับซึ่งวันนี้ที่จัดขึ้นเนี่ยก็นอกจากความตระหนักรู้ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนสร้างภาคีเครือข่ายแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็ยังเสนอทางเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี หรือว่าในเรื่องของการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยมาเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะ ไปทำเป็นอาหารสัตว์ทำปุ๋ยหรือว่าส่งลงไฟฟ้าชีวมวลต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็คือว่าเรื่องของการปลูกข้าวโพดหลังนาครับที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยก็พยายามที่จะมาให้องค์ความรู้ในการที่มาให้องค์ความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเพื่อให้การดำเนินการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากระยะการเพาะปลูกสั้นแล้วเนี่ยก็เป็นพืชใช้น้ำน้อยนะครับแล้วก็คาดหวังนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
เกษตรได้มาแนะนำว่าให้ปลูกข้าวโพดหลังนา ตอนนี้ สมาชิกเราปลูกข้าวโพดหลังนาประมาณ 1,000 ไร่อะค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นลดการเผาแล้วก็ใช้น้ำน้อยก็คือประสบความสำเร็จค่ะ
ตอนนี้รายได้เราก็เพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นค่ะ สมาชิกก็มีรายได้เพิ่ม
ที่หอประชุมโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยอาคาร 90 ปี นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนางสาวพรธิรัตน์เจียมวิจิตรหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางสนับสนุน โครงสร้างเสริมสุขภาพขนาดเล็ก โดยมีนายสุทัศน์ตระกูลบางคล้า หัวหน้าหน่วยจัดการสสส.จังหวัดสมุทรสาคร ได้ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุม และนำเสนอรายละเอียดของโครงการสร้างเสริมสุขภาพขนาดเล็ก โดยมีหน่วยงานราชการสภาองค์กรชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และโรงเรียนเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้เพื่อให้รู้จักทิศทางและเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจของกองทุนสสส.ตลอดจนแผนสร้างสรรค์โอกาส สร้างเสริมสุขภาพแก่กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ ให้ได้รับการกระจายโอกาสมีความเข้มแข็ง สุขภาพและคุณภาพชีวิตดีขึ้น ตลอดจนภารกิจหน่วยจัดการจังหวัด แนวทางสนับสนุนทุนของสสส.ในการดำเนินงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพขนาดเล็กและโครงการทั่วไปให้กับผู้ที่สนใจ การนำเสนอประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ ด้านสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์รายละเอียดของโครงการให้กับเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจ โดยมีกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์สมุทรสาคร ซึ่งเป็นองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร สมัครเข้าร่วมโครงการประเด็นการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมีในครัวเรือน เพื่อรับงบประมาณมาพัฒนาต่อยอดกับกิจกรรมของกลุ่มต่อไป
ทางหน่วยจัดการ จังหวัดสมุทรสาครนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าโหนดนะครับได้รับงบจากสสส.นะครับ มาทำโครงการในจังหวัด 20 โครงการ นะครับเป็นโครงการขนาดเล็กหรือโครงการทั่วไป นะครับได้งบมาโครงการละ 60,000 นะครับวันนี้เราก็เลยได้เชิญ หน่วยงานหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอสม.หรือผู้นำชุมชนต่างๆนะครับมารับฟังเพื่อจะได้ว่ามีช่องทางไหนที่สามารถนำงบไปพัฒนา ในชุมชนในพื้นที่ของตัวเองได้ซึ่งมีทั้งหมด8ประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่นะเรื่องปลูกผักปลอดสารเรื่องจุดเสี่ยงผู้สูงอายุแล้วก็โรงเรียนกิจกรรมทางกายอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแต่ว่าชุมชนไหนที่จะนำงบนี้ไป ซึ่งเป้าหมายของเรา เราต้องการให้ชุมชนเนี่ยนำงบเนี่ยไปแก้ปัญหา ในพื้นที่ของตัวเอง นะว่าปัญหาของพื้นที่เรามีอะไรบ้างซึ่งเราสามารถแก้ได้โดยชุมชนของตัวเอง นะครับและขณะเดียวกันเป้าหมายของเราต้องการพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนหรือคณะทำงานในชุมชนให้มีความรู้หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องการเขียนโครงการการเก็บข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆรวมทั้งการถอดบทเรียนแล้วก็การส่งรายงานทางออนไลน์ นะครับแล้วก็เรื่องการเงินการบัญชีซึ่งสามารถมีความรู้ในเรื่องพวกนี้ได้ครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ขอเชิญร่วมบุญสร้างรูปเหมือนบูรพาอาจารย์ขนาดเท่าองค์จริง 13 องค์ พระวอ พระยาพิชัยดาบหัก และปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์ ถวายแด่พระอาจารย์เชาชวนปัญโย ประดิษฐานณวัดป่าใหม่ค่ายเสนา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณธวัชชัย หมายเลขโทรศัพท์ 0961949299
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน